สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 10 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ โอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหา อุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของชีวิตโชคลาภวาสนา โอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ วันนี้เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนา โอกาสดีๆจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจนะครับมีบรรยากาศใหม่ๆมีเรื่องงานมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องที่ดีขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านยังมีจุดที่ควรระวังอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือสเตรงนะครับนี่คือความเข้มแข็ง วันนี้พี่น้องชาววันอาทิตย์นะครับต้องมีจุดของความเข้มแข็ง ในการที่ท่านจะผ่านพ้นอุปสรรคประสบการณ์ชีวิตที่มีท่านจะได้นำมาปรับใช้เพื่อเป็นแนวทางเพื่อแก้ไขปัญหาและก็สร้างโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็น The World นะครับเป็นบรรยากาศใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่ท่านจะสามารถได้รับในช่วงนี้นะครับบางคนเปลี่ยนแปลงเรื่องราวที่ไม่ดีเหตุการณ์ที่ไม่ดีในเรื่องของการงานการเงินหรือว่าความรัก ไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับบางคนอาจจะเจออุปสรรคในเรื่องของการงานงานไม่ก้าวหน้าขาดความมั่นคงวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจะมีงานใหม่ๆเข้ามาจะมีข้อตกลงมีการทำสัญญาการเจรจาที่ดีขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับโอกาสของการเงินก็จะมีแนวโน้มที่ท่านจะได้รับเงินเข้ามาในช่วงเวลานี้เป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีเป็นการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับบรรยากาศอื่นๆก็จะตามมาซึ่งจะนำไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น3ดาบ3ดาบคือข้อที่ควรระวังเกี่ยวกับความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่พอใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับไม่ว่าท่านจะติดต่องานจะเจรจาจะตกลงเรื่องอะไรในวันนี้ขอให้มีความรอบคอบมีเหตุมีผลอย่าใจร้อนนะครับเพราะนั่นคือจุดที่จะนำไปสู่ความเสียหายได้เกิดความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทกันได้ง่ายๆนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น1ถ้วยนะครับวันนี้สิ่งที่ดีๆโอกาสโชคลาภบรรยากาศที่ดีจะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงของคนที่ต้องอาศัยความรู้ความสามารถความเข้มแข็งในการที่จะแก้ไขปัญหาจัดการปัญหาและก็เดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จได้นะครับวันนี้มีโอกาสที่จะพลิกสถานการณ์วิกฤตเรื่องราวที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมมีบรรยากาศใหม่ๆเข้ามาการงานดีขึ้นการเงินดีเยี่ยมชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะครับรวมทั้งมีแนวโน้มที่จะได้รับโชคลาภโอกาสใหม่ๆด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามพี่น้องชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้อย่าใจร้อนอาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทแบบเกิดขึ้นง่ายๆด้วยนะครับฝากไว้เป็นแนวทางนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้มีโอกาสที่จะได้รับแสงสว่างมีความรุ่งเรืองมีการที่ท่านจะได้รับพบสิ่งที่ดีๆด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีอุปสรรคบางเรื่องบางอย่างที่ต้องสะสางจัดการอยู่นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นราชาดาบนะครับราชาดาบคือการแก้ไขปัญหา ท่านอาจจะเจอเรื่องยุ่งๆถ้าอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคบางอย่างเข้ามาในเรื่องของการงานหรือว่าวงจรชีวิตของท่านนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ชาววันจันทร์ยังมีจุดเด่นในการที่จะสามารถจัดการปัญหาได้มีพลังของสติปัญญามีพลังของความรู้ความสามารถที่จะเป็นส่วนสำคัญ ในการที่จะส่งให้ท่านได้รับผลในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับขอให้ดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบไม่ประมาทแล้วท่านจะสามารถจัดการปัญหาต่างๆได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น9เหรียญเรื่องของการเงินวันนี้โอกาสดีในเรื่องของการเงินยังมีนะครับท่านจะมีรายรับเข้ามามีรายได้มีอาชีพที่มีความมั่นคงจะทำอะไรก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จด้วยและวันนี้จุดเด่นของพี่น้องชาววันจันทร์ที่เป็นสุภาพสตรีนะครับวันนี้จะมีความเชื่อมั่นในตัวเอง สร้างงานสร้างอาชีพมีรายได้มีความมั่นคงได้ไม่แพ้สุภาพบุรุษนะครับและทิศทางของชีวิตของท่านอาจจะยังไม่มองไปถึงเรื่องของความรักนะครับพอใจที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นไพ่ของนักบวชฤาษีนี่คือแสงสว่างของชีวิต จะมีประกายของความหวังท่ามกลางปัญหาสถานการณ์บางอย่างที่ไม่ดีท่านจะพบทางของชีวิตที่ดีขึ้นนะครับบางคนก็เน้นไปที่การเรียนรู้พัฒนาตัวเองสร้างบุญสร้างกุศลปฏิบัติธรรมเหล่านี้ก็จะเป็นแนวทางในการที่ท่านจะผ่านพ้นอุปสรรคได้เวลาเจอปัญหาเวลาเจออุปสรรคท่านก็ยังมีโอกาสในการที่จะจัดการปัญหาต่างๆได้ด้วยนะครับหรือไม่ก็จะเรื่องของบุญกุศลที่จะส่งเข้ามาให้ท่านได้รับโอกาสดีๆด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชีวิตสำหรับพี่น้องชาววันจันทร์นะครับเป็น7ไม้เท้านะครับเรื่องของโอกาสดียังมีนะครับโดยเฉพาะโอกาสของเรื่องการงานนะครับคนที่สมัครสอบคนที่สอบแข่งขันไว้มีโอกาสที่จะได้รับผลสำเร็จในทิศทางที่น่าพอใจนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของคนที่จะพบแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ไม่ว่าท่านจะเจอปัญหาเจออุปสรรคอย่างไรก็ตามท่านยังมีโอกาสในการที่จะแก้ไขปัญหาได้จะผ่านพ้นอุปสรรคได้นะครับมีแนวทางชีวิตที่ดีขึ้นมีการเรียนรู้มีเหตุมีผลมีการศึกษาและก็ปฏิบัติตัวเองบางคนสร้างบุญกุศลบางคนที่จะทำกิจกรรมดีๆเพื่อส่งให้ตัวเองได้ผ่านพ้นปัญหาต่างๆได้นะครับการเงินอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่น่าพอใจแต่ว่าประเด็นความรักวันนี้ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นักนะครับหรือไม่ท่านอาจจะพอใจที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวไปก่อนก็เป็นไปได้นะครับวันนี้โอกาสดีในเรื่องของการงานนะครับจะได้รับความสำเร็จในเส้นทางของการแข่งขันการสอบการสมัครสอบการคัดเลือกต่างๆเป็นโอกาสดีของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร พี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องชาววันอังคารนะครับวันนี้ดวงดีเด่นมีจุดแข็งจุดเปลี่ยนที่น่าพอใจมากๆนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นเดอะซัน The Sun คือเส้นทางของดวงตะวันเส้นทางของพระอาทิตย์ เส้นทางของแสงสว่างความรุ่งเรืองที่จะเข้ามาในวงจรชีวิตของชาววันอังคารนะครับท่านจะผ่านพ้นปัญหามีการงานที่ดีขึ้นคนที่รอคอยงานจะมีโอกาสได้รับงานเข้ามาหรือไม่คนที่ทำงานอยู่แล้วก็จะเติบโตมั่นคงก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นในเรื่องของการงานนะครับหน้าที่การงานดีเยี่ยมในช่วงเวลานี้ไม่ว่าท่านจะทำงานส่วนตัวทำงานประจำหรือว่ามีอาชีพอิสระนะครับเส้นทางของการเงินวันนี้ก็จะดีมากๆนะครับมีรายได้มีกำไรมีผลประกอบการที่ดีนอกจากนี้ยังมีเรื่องของ อำนาจบารมีชื่อเสียงเข้ามาไม่น้อยด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็น อัศวินถ้วยนะครับเป็นเรื่องของการศึกษาเรียนรู้นะครับวันนี้บางเรื่องบางอย่างนะครับท่านอาจจะดูเหมือนว่าดวงนิ่งนะครับนิ่งอยู่กับที่นั่นคือโอกาสของท่านในการที่จะศึกษาเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองนะครับอย่าใจร้อนในบางเรื่องบางอย่างอดทนรอคอยให้ท่านเข้าใจอะไรที่มากกว่านี้ค่อยลงมือทำดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับคืออย่าใจร้อนวันนี้จะเป็นผลดีต่อตัวท่านนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นราชินีเหรียญวันนี้การเงินดีเยี่ยมนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินไม่น้อยทีเดียวนะครับจุดเด่นของพี่น้องชาววันอังคารที่เป็นสุภาพสตรีวันนี้รับเงินมีความรักมีความเข้าใจที่ดีด้วยนะครับคิดเงินยังได้เงินอยู่นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็น9ไม้เท้านะครับวันนี้โชคลาภมาพร้อมกับการงานที่มากขึ้นเป็นพิเศษด้วยนะครับแม้ว่าท่านอาจจะเหนื่อยนิดนึงกับการทำงานนะครับก็ต้องอดทนเพื่องานเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นก้าวพ้นปัญหาได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้พบกับความสำเร็จความรุ่งเรืองมีงานที่ดีขึ้นกว่าเดิมมีชื่อเสียงมีเกียรติยศบารมีเข้ามาไม่น้อยการเงินก็จะดีเยี่ยมความรักที่รอคอยอยู่จะสมหวังนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้จะทำอะไรอย่าใจร้อนนะครับค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆพัฒนาตัวเองและท่านจะผ่านพ้นอุปสรรคได้ดีมากๆนะครับวันนี้โชคลาภมาพร้อมกับหน้าที่การงานที่เปลี่ยนแปลงไปหรือว่ามีความรุ่งเรืองขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธ พี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้จะมีข่าวดีนะครับข่าวดีๆพรวิเศษพลังงานท่านดีๆนะครับจะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของท่านนะครับรวมทั้งโอกาสได้หลายด้านนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1สำหรับชาววันพุธนะครับเป็น8ไม้เท้านะครับ8ไม้เท้าคือเรื่องของโอกาสการงานที่ท่านจะสร้างขึ้นมาบางคนมีอาชีพทำอยู่แล้วก็จะเสริมโอกาสใหม่ๆเข้ามาขยายโอกาสสร้างงานใหม่ๆเข้ามาได้ดีไม่น้อยด้วยนะครับหรือไม่ก็จะเป็นโอกาสที่ดีในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าเป็นการได้มาบ้านที่ดินหรือว่าการจัดการบริหารสิ่งที่มีอยู่แล้วให้มีความมั่นคงต่อไปนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็นอัศวินไม้เท้าเรื่องของการงานสำหรับคนที่ทำงานประจำ วันนี้ก็มีโอกาสที่จะเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงนะครับบางคนเปลี่ยนแปลงงานย้ายงานย้ายที่อยู่ที่อาศัยเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น Judgment เป็นเรื่องของโอกาสเป็นเรื่องของโชคลาภเป็นเรื่องของพรวิเศษที่ท่านจะได้รับนะครับวันนี้จะมีข่าวดีๆเข้ามาเรื่องราวที่ท่านรอคอยก็จะหมุนเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานเรื่องการเงินเรื่องความรักนะครับวันนี้การงานคนที่รอคอยงานอยู่จะสมหวังคนที่รองานจะทำสัญญาจะเจรจาตกลงมีข่าวดีมานะครับเรื่องงานก็จะดีมั่นคงบางคนเปลี่ยนแปลงงานได้ดีเยี่ยมด้วยในช่วงนี้เรื่องของการเงินก็มีโอกาสที่จะรับเงินนะครับแก้ไขปัญหาของการเงินได้วันนี้ความรักจะพบเจอคนที่จริงใจด้วยนะครับสำหรับท่านที่รอคอยความรักจะสมหวังนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันพุธนะครับเป็น8เหรียญนะครับวันนี้มีโชคลาภจากความรู้ความสามารถพิเศษด้วยนะครับคนที่มีเซนส์มีสัญชาตญาณหรือว่ามีประสบการณ์ท่านสามารถนำมาเป็นส่วนสำคัญในการที่จะสร้างอาชีพการงานได้และก็จะมีจุดเด่นคือมีเรื่องของการเงินเข้ามาไม่น้อยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีๆเรื่องราวบรรยากาศใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเงินความรักวิถีชีวิตเปลี่ยนแปลงได้ดีเยี่ยมนะครับคนรอคอยโอกาสจะสมหวังจะแก้ไขปัญหาได้นะครับรวมทั้งมีโอกาสทางด้านของอสังหาริมทรัพย์มีการเติบโตมีความมั่นคงขึ้นโชคลาภก็จะมีเงินหมุนเข้ามาตลอดสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้มีเงิน มีรายได้ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีปัญหาต้องแก้ไขต้องดูแลและระมัดระวังอยู่นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น1เหรียญนะครับวันนี้สถานการณ์เงินชาววันพฤหัสบดีนะครับดีขึ้นนะครับมีปัญหาการเงินมาก่อนหน้านี้ก็จะแก้ไขได้เปิดเส้นทางที่ดีของการเงินจะมีเงินหมุนเข้ามาไหลเข้ามานะครับทำให้สถานการณ์เงินมีความคล่องตัวขึ้นนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็นเด็กถือดาบนะครับเป็นเรื่องของจิตใจเป็นเรื่องของความมุ่งมั่นเป้าหมายชีวิต สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับคิดแล้วทำแล้วตั้งใจมุ่งมั่นและท่านจะพบกับโอกาสของความสำเร็จนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะมีเรื่องของลูกน้องลูกหลานบริวารที่ยังต้องดูแลเป็นพิเศษสะสางปัญหาแก้ไขเรื่องราวที่อาจจะเกิดขึ้นในบางส่วนบางด้านในช่วงนี้ด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น10ดาบนะครับเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีดวงดีทั้งด้านอื่นๆแต่ปัญหาสุขภาพยังต้องดูแลระมัดระวังนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเป็น2ถ้วยนะครับวันนี้โอกาสดีโชคดีนะครับมาจากความรักความเมตตาความเข้าใจที่ดีต่อกันมาจากคนรักมาจากคนที่ท่านชื่นชอบเป็นพิเศษหรือว่าสิ่งดีๆจะมาพร้อมกับคำว่าใช่ความรักโอกาสดีนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดใน วันพฤหัสบดีนะครับวันนี้เส้นทางของการงานยังมีโอกาสดีในการที่จะสร้างงานสร้างอาชีพได้ดีด้วยความเข้าใจที่มีต่อกันนะครับสองฝักสองฝ่ายหรือว่าเจรจาตกลงเรื่องอะไรก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับเส้นทางของการเงินวันนี้ยังมีโอกาสดีที่จะเปิดความ มั่นคงนะครับมีเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับมีสภาพที่เงินคล่องมือด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้มีเรื่องต้องสะสางเรื่องของลูกหลานบริวารยังเป็นสิ่งที่พี่น้องชาววันพฤหัสบดีต้องดูแลเป็นพิเศษรวมทั้งเรื่องของการระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับวันนี้บรรยากาศดีๆจะส่งผลชีวิตด้านดีนะครับมีโชคลาภมีความเข้าใจที่ดีต่อกันมีความรักที่ดีงามเข้ามาด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับ พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้ยังมีเรื่องต้องทำยังมีเรื่องต้องสะสางนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านมีแนวโน้มที่จะพัฒนาโอกาสให้ดีขึ้นต่อไปในอนาคตนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1สำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็น7ดาบนะครับวันนี้7ดาบคือข้อที่ควรระวังนะครับชีวิตเริ่มต้นด้วยปัญหาต้องจัดการต้องดูแลต้องระมัดระวังด้วยความรอบคอบด้วยนะครับเพราะว่าปัญหานั้นบางทีมากับคนมาพร้อมกับคนที่มาติดต่อกับท่านบางคนก็อาจจะทำให้ท่านเสียหายได้เสียทรัพย์สินได้เสียโอกาสต่างๆได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้รับมือกับคนหรือว่าแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับคนด้วยความรอบคอบนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็นอัศวินดาบชีวิตเดินหน้าต่อไปนะครับวันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเดินทางการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยยังเป็นจุดสำคัญนะครับคือชีวิตไม่ได้อยู่นิ่งๆมีเรื่องต้องทำมีปัญหาต้องสะสางนะครับก็เดินหน้าต่อไปนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นเด็กถือเหรียญเป็นเรื่องของการเงินรายได้รายรับนะครับยังมีจุดเด่นอยู่ลูกน้องลูกหลานบริวารส่วนหนึ่งก็จะ เติมเต็มส่วนนี้เข้ามานะครับมีรายได้มีการสร้างอาชีพมีความมั่นคงต่อไปมีความรู้สึกที่ดีๆตามมาด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็น Temperance จะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านที่ดีเกิดขึ้นมาด้วยนะครับมีโชคลาภมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการเงินหรือว่าเรื่องของความรักนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงหลายๆด้านนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านอาจจะเจอปัญหาเจออุปสรรคเจอเรื่องยุ่งยากที่มาพร้อมกับคนต้องระมัดระวังตรงจุดนี้นะครับท่านมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงงานหรือไม่ก็เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยชีวิตไม่ได้หยุดนิ่งในวันนี้การเงินเริ่มดีขึ้นนะครับรวมทั้งมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีโชคลาภมีสิ่งดีๆที่จะหมุนเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดใน วันเสาร์นะครับวันนี้มีบรรยากาศของการพบปะผู้คนการสร้างกำลังใจการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่และมีโอกาสที่ดีตามมานะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นอัศวินเหรียญ เรื่องของรายได้การเงินนะครับวันนี้ชาววันเสาร์มีโอกาสที่จะได้รับเงินนะครับจำนวนที่ท่านรอคอยหรือว่าเงินก้อนสักก้อนหนึ่งที่ท่านกำลังรออยู่นะครับแม้ว่าท่านจะใช้เวลาในการรอนานพอสมควรแต่โอกาสที่จะได้รับวันนี้ก็เริ่มที่จะเป็นความจริงนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น9ถ้วยนะครับวันนี้มีบรรยากาศของการพบปะกับผู้คนมีกิจกรรมเข้ามาค่อนข้างที่จะมากเป็นพิเศษนะครับในช่วงเวลานี้การติดต่อจะมีทั้งรายได้จะมีทั้งการงานแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องรอบคอบระมัดระวังด้วยเพราะว่าอาจจะมีปัญหาบางด้านบางอย่างที่ตามมาด้วยถ้าเผื่อว่าท่านทำงานติดต่อกับผู้คนไม่รอบคอบนะครับรวมทั้งการดูแลสุขภาพก็อาจจะเกิดขึ้นมานะครับเพราะว่าปัญหาที่มาจากคนเยอะๆด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นราชา ถ้วยนะครับราชาถ้วยคือบรรยากาศที่ดีในการที่ชาววันเสาร์จะได้สร้างขึ้นมาสร้างแรงบันดาลใจสร้างโอกาสหาเส้นทางแนวทางชีวิตที่ดีรวมทั้งขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ด้วยก็จะเป็นส่วนที่เติมเข้ามาในช่วงเวลานี้เพื่อให้ท่านได้เดินหน้าต่อไปนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันเสาร์นะครับเป็น6ไม้เท้าเรื่องของโอกาสดีนะครับยังมีนะครับวันนี้มีโอกาสดีๆเกี่ยวกับการงานเรื่องการเงินเรื่องความรักโชคลาภบรรยากาศใหม่ๆที่จะเติมเต็มเข้ามาในช่วงนี้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงของการงานจะมีการพบปะกับผู้คนเจรจาการตกลงอะไรใหม่ๆเข้ามาค่อนข้างที่จะมากเป็นพิเศษนะครับวันนี้การเงินก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินนะครับคนที่รอคอยเงินอยู่จะสมหวังมีการช่วยเหลือเกื้อกูลมีการสร้างแรงบันดาลใจสร้างแรงจูงใจต่างๆรวมทั้งการพบปะกับผู้คนมากขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านต้องทำงานเจรจาตกลงด้วยความรอบคอบนะครับเพราะว่าอาจจะมีปัญหาตามมาได้ถ้าเผื่อว่าท่านทำด้วยความไม่รอบคอบนะครับโอกาสของท่านโชคดีของท่านยังมีนะครับจะมีงานมีเงินมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในช่วงต่อจากนี้สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภโอกาสต่างๆด้วยนะครับ เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันสำหรับท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับ เอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้พบกับสิ่งที่ดีๆมีความสำเร็จมีความมั่นคงมีความร่ำรวยมีความรักที่ดีและก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันนะครับสวัสดีครับ